คิดโน่นคิดนี่สารพัดมันทำให้เราฟุ้งซ่านโยมไม่มีเอกคาตาจิตไม่มีจิตตั้งมัน่นพอโยมอยากจะมีจิตตั้งมัน่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำอีกเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมัน่นพอมาจเจริญอาณาปาแล้วจิตฟุง้งโยมก็ลำคาญอุย้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้นแค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำแต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้ อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้มันไม่มีใครหลอกมัดนั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุง้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละคนที่เป็นพระอาลหานมาก็ฟุ้งมาก่อนพระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อนท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะนี่แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิตท่านกำลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่านจิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับ กิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เราก็อย่าไปเป็นมันสิเราดูมันเฉยเฉยจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวพระองค์เปรียบเหมือนการการจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขจับสุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงพอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์หชนิดก็จะยื้อยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตนงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ํานกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขทิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่าในที่สุดไอพวกนี้ก็จะหมดแรงเพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหวมันก็จะมานั่งเจา้านอนเจา้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักดังนั้นหน้าที่ของเราคือความเพียร โยมต้องทําความเพียรทุกวันวันละนิดวันละหน่อยทําทุกวันรู้ลมหายใจทุกวัน